นั่นคือลวดลายอักขระหรอ มันเป็นวิชาลับของจักรพรรดิอสูร พลังแห่งสายเลือด เป็นไปได้ยังไง การโจมตีต้านทานไว้ไม่อยู่แล้ว ไม่นะ พลังนี้มีพลังของเทพหงสาแห่งอาณาจักรเทพหงสาอยู่ ทุกคนรีบหนีกันเถอะ อย่ายุ่งกับเขา ฝ่าบาทชนะ เขาชนะการต่อสู้นี่หรอ เหมือนคนพวกนั้นหนีไปแล้วนะ น้อย อยากหนีงั้นหรอ จักรพรรดิคนนี้ไม่ได้ล้อเจ้าเล่นนะ ฝ่าบาท เจ้าช่วยเหลือประชาชนที่อยู่ในเมืองไปนะ ข้าจะไปช่วยฝ่าบาท พี่คังให้ กลุ่มของพวกโจรแข็งแกร่งมาก ดังนั้นไปด้วยกันเถอะ แล้วเราถึงสามารถจัดการกับพวกนั้นได้ ได้เลย น้อย ชายคนนั้นไม่ยอมเลิกรา เป็นไปได้ไหมว่าเราไม่สามารถทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ แต่ถ้าเรื่องนี้แพร่งพรายออกไป เราจะเสียหน้าเอานะ เขากล้ามาคนเดียว หาโอกาสฆ่าเขาด้วยกันเถอะ ข้ามีแผนของข้าอยู่แล้ว ดังนั้นเจ้าต้องรีบหน่อย ไปต่อ ถ้าเป็นแบบนี้ งั้นข้าจะทำให้ดีที่สุด น้อย เจ้าวิ่งเร็วนักนะ แต่ในเมื่อจักรพรรดิคนนี้ไล่ตามด้วยตัวเองแล้ว ข้าไม่ได้มีแผนที่จะปล่อยให้เจ้ารอดชีวิต หลังจากผ่านไป1 ชั่วโมง ทุกคนไปที่ด้านอื่นของค่ายกลเคลื่อนย้ายก่อน ข้ามีแผนเด็ดๆละ ข้าเข้าใจแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ต้องห่วง ข้าจะให้เจ้าได้พบกับค่ายกลสังหารที่รุนแรงที่สุดอย่างแน่นอน
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ